สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันกันนะครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับผม ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีบวกเพิ่ม ก่อนจะไปรับชมรายการที่หนึ่งกันนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปนะครับผม มาชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่ง เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเงิน รายการที่หนึ่ง รูปหล่อหลวงพ่อเงินน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่หนึ่งนี้นะครับผม ผมขออยู่ที่หกร้อยบาทครับพี่ๆหกร้อยบาท หกร้อยบาทนะครับ ต่อมา รายการที่สองนะครับ รายการที่สอง เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรก ฉลองครบรอบแปดสิบปี สองห้าหนึ่งศูนย์นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆผิวเดิมๆสวยๆกันเลยนะครับ เดิมๆสวยๆกันเลย เดิมๆสวยๆกันเลยนะครับ รายการที่สองนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาท ต่อมาเป็น จอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานสวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยพี่ สวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยนะครับ ไข่ปลาจอบใหญ่ไข่ปลา สวยเดิมๆเก่าๆกันเลยครับพี่ๆรายการที่สามนี้ผมขอที่หกร้อยบาทครับพี่หกร้อยบาท เรามารายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกลวย วัดโกสิตารามรุ่นแรกนะครับผม สองห้าศูนย์สี่ น่าจะเป็นเนื้อทองฝาบาทหลังยันมงกุฎพระเจ้านะครับผม หลังยันมงกุฎพระเจ้า สวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยครับพี่ สวยๆเดิมๆนะครับผม หน้าตาคมชัด นะครับ สวยเก่าๆเลยรายการนี้ผมขอเจ็ดร้อยบาทครับ รายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินน่าจะเป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่นะ เนื้อสำริดเงินเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะครับ สวยๆกันเลยพี่ รายการนี้ผมขอที่หกร้อยบาทครับพี่หกร้อยบาท ต่อมารายการที่หกนะครับ รายการที่หก เป็นหลวงพ่อฝางนะครับ หลวงพ่อฝาง จิตตคุตตู วัดอุดมคงคาคีรีเขตพศหนึ่งสองนะครับ หนึ่งสอง สวยๆกันเลยนะพี่นะ สวยๆครับ หลวงพ่อฝางรุ่นแรกบล็อก สระเอคอติ่งนะครับสระเอคอติ่ง นะครับสระเอฮะ สระเอคอติ่งนะครับ รายการที่หกนี้ขอเจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาท ต่อมาเป็นสมเด็จนะครับสมเด็จพิมพ์เจดีวัดระฆัง สมเด็จพิมพ์เจดีวัดระฆัง อ่ารายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ด สมเด็จเจดีวัดระฆังผมได้มาสององค์นะครับพี่นะสององค์ รายการที่เจ็ดกับรายการที่แปด อ่ามียัน มีรอยจานนะครับ เจ็ดวัดระฆัง เจดีนะ รายการที่เจ็ดที่แปดนี้ผมขอองค์ละสี่ร้อยบาทพี่องค์ละสี่ร้อยบาท ต่อมารายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สวยๆเก่าๆกันเลยพี่เดิมๆแล้วผิวเดิมๆกันเลยพี่ สวยๆเก่าๆกันเลยนะครับ อ่า หน้าตาคมชัดนะพี่นะจีวร ริ้วรอยครับ รายการที่เก้านี้ผมขอหกร้อยบาทครับพี่หกร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบ นะครับที่สิบเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อทิมนะครับเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมพศหนึ่งแปดเนื้อทองแดงต่อโค้ดตัวทอ อ่าไว้ที่ศอกข้างซ้ายนะครับต่อโค้ดตัวทอ นะครับ ฉลองครบรอบแปดปีหนึ่งแปดนะครับผม พิมพ์วัดละหารไร่ หลันยังยันแปดทิศนะครับหลันยันแปดทิศ วอกจิกนะครับพี่ อ่ารายการนี้ผมขอที่ เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดจอบเล็กหลวงพ่อเงินจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อเก่าๆกันเลยพี่ เก่าๆเดิมๆผิวสวยๆกันเลยพี่ผิวสวยๆกันเลยนะครับ ผิวสวยๆกันเลย อ่า น่าจะไปพิมพ์แข้งตรงนะพี่นะ รายการนี้ผมขออยู่ที่หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาท รายการที่สิบสอง สมเด็จวัดระฆัง สมเด็จ อ่าพิมพ์หลังจีนหนังสือจีนนะครับพิมพ์หนังสือจีน ผมได้มาสององค์นะพี่ได้มาสององค์ รายการที่สิบสอง สิบสามนี่นะครับ นะครับ ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสาม สิบสอง สิบสอง สี่ร้อยบาทสิบสามก็องค์นี้ก็สี่ร้อยบาทเช่นกันนะครับมีสององค์นะพี่นะ เนื้อเก่าๆเดิมๆแร่เต็มๆกันเลยนะพี่นะ สวยๆกันเลยครับพี่ ต่อมารายการที่สิบสี่รายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผม อ่าคมๆเลยนะพี่นะ หน้าตานะครับ คมกันเลย เหรียญสวยๆกันเลยนะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร วัดบ้านนาหัวช้าง สกลนะครับที่ระลึกสร้างโบสถ์น้ำ รุ่นสองศิษย์ทอสร้างถวายนะครับพศศูนย์เจ็ด น่าจะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่นะเนื้อทองแดงกระไหลทองสวยๆกันเลยครับผมสวยๆกันเลย การที่สี่ผมขอเจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้าพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ที่ระลึกถวาย ภัตตาหาร น่าจะปีศูนย์หนึ่งครับน่าจะปีศูนย์หนึ่ง น่าเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับผม สวยๆผิวเดิมๆเก่าๆกันเลยพี่เก่าๆกันเลยนะครับ รายการที่สิบห้านี้ขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาทต่อมารายการที่สิบหก รายการที่สิบหก เป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม แปดสิบปี นะครับแปดสิบปี แปดศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ สวยๆคมๆกันเลยนะครับหลวงพ่อเงิน รายการที่สิบหกนี้ผมขอที่หกร้อยบาทครับพี่หกร้อยบาท รายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ด เป็นสมเด็จ นะครับสมเด็จ บวรวิจิตรนะครับผม มีรอยจาน ด้านหน้าด้านหลังนะครับเก่าๆเลยนะพี่ผิวเดิมๆแร่เต็มๆนะครับเก่าๆเลยวันนี้ผมได้มาสององค์แล้วพี่นะรายการที่สิบเจ็ดกับรายการที่สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดนี่ อ่าผมขอองค์ละสี่ร้อยบาทพี่สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะพี่นะสี่ร้อยบาทพร้อมส่ง อ่า ต่อมารายการที่สิบเก้ารายการที่สิบเก้า เป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับพระพุทธโสธร เมืองฉะเชิงเทรานะครับสองสี่หกศูนย์ สองสี่หกศูนย์นะครับผม พิมพ์อุชัดนะครับอุชัด สวยๆเดิมๆกันเลยพี่สวยๆเดิมๆกันเลยนะครับสวยๆอ่าผมพูดชื่อรุ่นผิดไปอะไรก็ถือสาขอขออภัยด้วยนะพี่นะ อ่ารายการนี้ผมขออยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาท รายการที่ยี่สิบครับต่อมารายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบ อ่าเป็น เหรียญเสมา หลังพระพุทธหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วนะครับสองสี่เก้าหก นะครับสองสี่เก้าหกนะครับผมสองสี่เก้าหกหลวงปู่เผือก ทีมชัดๆกันเลยครับพี่ชัดๆกันเลย สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ผิว ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยครับศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์นะพี่นะ การที่ยี่สิบนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ผมไม่ทราบพิมพ์ที่แน่นอนนะพี่นะต้องขออภัยด้วย อ่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรูปหล่อ รายการนี้ผมขออยู่ที่ หกร้อยบาทครับพี่หกร้อยบาท ต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบสองครับพี่รายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนี่เป็นหลวงพ่อกันวัดพระญาติหลวงพ่อกันวัดพระญาติปีสองสี่หกเก้านะครับ รุ่นตะขอเบ็ดเนื้อทองแดง นะครับผม อ่านี่นะครับขอบด้านข้างนะครับผม ด้านหน้าคมชัด นะครับผิวคมชัดกันเลยผิวเดิมๆเก่าๆสวยๆกันเลยพี่ผิวเดิมๆเก่าๆสวยๆกันเลยนะครับ ผิวเดิมๆเก่าๆสวยๆกันเลย รายการนี้ผมขออยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการที่ยี่สิบสามนะครับรายการที่ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนรุ่นแรกสองสี่เจ็ดสามนะครับผม สองสี่เจ็ดสามเหรียญหลวงปู่ไข่มีรอยจานด้วยนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ไข่ สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่สวยๆกันเลย รายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่สี่ เป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีสองห้าศูนย์สามนะพี่นะสองห้าศูนย์สาม แปดสิบสองปี เนื้อทองแดงลมดำ เนื้อทองแดงลมดำ รายการที่ สี่นิ้วคอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการที่ยี่สิบห้าครับรายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเหรียญหลวงพ่อฉุย วัดคงคาราม สองสี่หกห้านะพี่นะ สองสี่หกห้า บล็อกโมไม่มีไส้นะพี่โบไม่มีไส้ นะครับผม โมไม่มีไส้น่าจะเป็นเนื้อ ทองแดง นะครับผมก็ลายทองนะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาทประมาณรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหก เหรียญเสมาหัวโตนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผม กระไหลทองปีสองพันห้าร้อย หลังหลวงปู่ทิมนะพี่นะหลังหลวงปู่ทิม หลังหลวงปู่ทิมนะครับ สวยๆเดิมๆกันเลยพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยพี่ อ่าท่านใดสนใจก็ทักมาดูรูปภาพทางไลน์ก่อนนะครับพี่นะ รายการนี้ผมขออยู่ที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงิน อ่าผิวเดิมเลยครับคมชัดกันเลยนะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน น่าจะเป็นเนื้อ เงินยวนเงินยวงนะพี่นะ น่าจะเป็นเนื้อเงินยวง นะครับสวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยพี่ คมชัด อ่ารายการนี้ผมขออยู่ที่หกร้อยบาทครับพี่หกร้อยบาท ต่อมารายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดเป็นหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าวัดปากคลองมะขามเฒ่าสองสี่หกหกนะครับ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองหูเชื่อมขอบสตัง นะครับ คมชัดกันเลยพี่สวยๆเดิมๆ เก่าๆกันเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลย อ่าสวยๆเดิมๆเลยพี่สวยๆเดิมๆอ่ารายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้านะครับรายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบเก้าเป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ปีสองสี่แปดสองนะแปดสอง สองสี่แปดสองน่าจะเป็นพิมพ์หนังสือโค้งหรอกจันโค้งนะ หูเชื่อมนะพี่นะ สวยๆกันเลยพี่ผิวเดิมๆเก่าๆอะไรพี่ผิวเดิมๆเก่าๆสวยๆกันเลยนะครับ เก่าๆสวยๆกันเลยคมชัดนะครับผม รายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับพี่ เจ็ดร้อยบาท ต่อมารายการที่สามสิบนะครับพี่รายการที่สามสิบ สามสิบเป็นเหรียญ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นะครับปีสองสี่แปดห้า พิมพ์บางสมาธินะครับ บางสมาธิ สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่ สองสี่แปดห้า สองสี่แปดห้ารายการที่ สามสิบนะครับผม หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับผม สวยๆกันเลยพี่ รายการนี้ขอห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาท ต่อมา รายการที่สามสิบสอง สามสิบเอ็ด สามสิบสองนะครับสามสิบเอ็ด สามสิบสองเป็นสมเด็จวัดระฆังสมเด็จวัดระฆังนะครับ มีมวลสารเก่าๆเม็ดแร่เห็นเม็ดแรกอะไรพี่สิวสวยๆเดิมๆเก่าๆอะไรพี่ซุ้มคมชัด อ่าคมชัดกันเลยนะครับผม รายการนี้ผมขอสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท นี่ครับเกตทะลุซุ้มกันเลยพี่ห้องนี้เกตทะลุซุ้มกันเลย สวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยพี่ เนื้อหาดีมากนะครับ เนื้อหาเก่าๆผิว เงาๆเก่าๆกันเลยพี่ รายการสามเอ็ดสามสองนี่แหละผมเอาขอที่สี่ร้อยบาทพี่สี่ร้อยบาท สามสามตามมารายการที่สามสาม ท่านอาจารย์เอี่ยม ท่านอาจารย์เอี่ยม เป็นเหรียญท่าน เป็นเหรียญท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับผม วัดสะพานสูงนะพี่นะ วัดสะพานสูง เหรียญอาจารย์เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่วัดสะพานสูงนะครับ เหรียญพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ อ่า รายการที่สามสิบสามเนี่ยพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูง เนื้อหาเก่าๆเดิมๆกันเลยพี่เก่ากันเดิมๆกันเลย รายการที่สามสามขอห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาท ต่อมา รายการที่สามสิบสี่ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับเหรียญหลวงปู่หมุน ร้อยเก้าปี เหรียญหลวงปู่หมุนร้อยเก้าปี เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานหลังนารายณ์ทรงครุฑนะครับหลังนารายณ์ทรงครุฑ หลังนารายณ์ทรงครุฑนะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเลยพี่รายการที่สามสิบสี่ อ่าสวยๆเดิมๆเก่าๆรายการที่สามสิบสี่นี้ผมขอที่ ห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับผม ต่อมานะครับ รายการที่สามสิบห้าเป็นพระพุทธ ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ ที่ห้าศตวรรษพระสุทัศน์ปีสองพันห้าร้อยนะครับผมปีสองพันห้าร้อย ว่ามีเข็มนะครับมีเข็ม นะสวยๆเดิมๆเลยพี่ ผิวสวยๆกันเลยครับขอบตัดนะผมสวยๆเดิมๆเก่าๆสวยๆกันเลยครับพี่รายการนี้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับผม ต่อมานะครับเป็นพระปางลีลาเม็ดขนุน กุเศรษฐีนะครับผมพระลีลาเม็ดขนุนพระลีลาเม็ดขนุน การที่สามสิบห้า พระลีลาเม็ดขนุนนะเก่าๆสวยๆกันเลยพี่ผมให้ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับพระซุ้มกอ นะครับผมพิมพ์ลายกนกนะครับผมพระซุ้มกอ สวยๆเดิมๆเก่าๆกันเลยพี่ซุ้มกอ ถ้าซุ้มกอนี้ผมขออยู่ที่ห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทครับผม ต่อมาเป็นคำสมเด็จนางพญานะครับนางพญาพระนางพญากุนางพญา พระนางพญา กุนางพญา นะครับผมพระนางพญาเก่าๆกันเลยพี่รายการ สุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนจะจากกันไปฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อๆไปนะพี่นะ วันนี้กลับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ